ของที่มานะครับ ส่วนผู้จัดการจะอยู่สวนกันเป็นส่วนใหญ่เลยเนี่ย
เรื่องนี้เป็นผู้จัดการคะอันนั้นเป็นคน
เออเนี่ยผู้จัดการ เอา
นอกจากนี้จะมีหน่วยงานของประมงด้วยนะคะที่มาแจกแผ่นพับมาให้ความรู้เราด้วยนะคะ
ครับ ครับ แล้วก็จะมีเป็น จากธกสเนาะ
ค่ะแล้วก็ใครมี
เพื่อเริ่มต้นฤดูกาลผลิตใหม่ หรือ Field Day ปี 2564 ขอขอบคุณท่านโอวาทพัฒนชัยวงศ์ต่างๆในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยมีกรมส่งเสริมการเกษตรเป็นหน่วยงาน
วันถ่ายทอดเทคโนโลยีนะครับเป็น นโยบายหนึ่งของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับเพื่อที่จะกระตุ้นนะครับถามว่าทำไมต้องมีการกระตุ้นทุกปีนะครับในเปลี่ยนแปลงไปนะครับในเรื่องของวิถีชีวิต ของเรานะครับในเรื่องของความเป็นอยู่นะครับ ด้านต่างๆนั้น เราจะเห็นได้ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เราเห็นชัดๆนะครับในส่วนของโครงการต่างๆของภาครัฐ
นะครับ ต่อไป
ก็ขอกล่าวสวัสดีทุกท่านนะครับผมพระไทย
พอถึงเวลา เสร็จจะได้ขายผลผลิตราคาตกต่ำขายไม่ค่อยดีไม่ค่อยมีราคาอะไรเงี้ยครับในส่วนของ แปลงส่วนของเราทุกส่วนจะมีปัญหาเหมือนกันหมดครับ
นะครับก็คือปัญหาใหญ่ของเราก็คือเรื่องน้ำเนาะนะครับรองมาจะเป็นเรื่องการตลาดนะครับว่า
ขอบคุณครับ ครับผม
ก็จะสามารถเรียกราคาได้ค่ะ
อ๋อครับ
แต่ปัญหาเบื้องต้นเลยก็คือเรื่องน้ำค่ะทำให้ส้มไม่มีคุณค่า
ครับ
ส้มเนี่ยทุกลูก มันจะต้องมีว่าส้มเนี่ยความหวานขนาดไหนนะคะ มีอะไรผลแล้วก็สีหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ รับรองแล้วก็ส่งไปที่กรมทรัพย์สินทางปัญญากรมทรัพย์สินทางปัญญาก็จะส่งใบประกาศมาให้เลยนะคะเป็น ใบประกาศมาเลยว่าเจ้าสวนเนี้ยได้รับมาตรฐาน GI นะคะเครือข่ายของเซ็นทรัลนะคะ ร่วมกับทางเราด้วยก็เขาก็เดี๋ยวให้ทางกลุ่มนี้ก่อนนะ
กลุ่ม เชิญผู้ใหญ่
เดี๋ยวพอดีทางคุณอ้อยก็
นะคะ แล้วทีนี้พออยากได้แล้วทำไง คือก็อย่างที่หัวหน้าบอกก็คือต้องไปผ่านกระบวนการให้ได้มีตรา GI ติดที่ผลผลิตของเรา ตามกระบวนการว่าจะต้องมี GAP จะต้องมีการตรวจแปลงทุกอย่างให้ครบ นะคะ